สบายดีพี่น้องที่ทางใกล้ทางไกลเลยครับชมทัวท่วทิงกันเนาะเพราะว่าโมนีช่องวิถีชีวิตของเขาชีวิตคนลาวของเาขงเาก็ได้มาอีกนันเตียมโมนึงพอจะมาทายแมงอันนี้มันข้าพเจ้ากบพ่อซื้อว่าแมงยังมันเป็นเสน่ห์อมันอยู่ตามธรรมชาติอยู่ป่านเนี่ยอยู่ยตามตนม้นไม้ตัวบักใหญ่คันบอเขาว่าเขามันกเลนกเลนกีนเกลีนก็เป็นตัวสัตว์เป็นตัวดำ มึงไม่ร้เมันโตกับบแมนอนน่เป็นตบบปโตป,ป,ปักใหญ่แล้วมันห้องคือแมงกิเลนเลนี่ยแหละเบิ่งเอาพี่นอ้องผู้ด,ดูหู้ว่าแมงอย่างเราคอมเมนต์มาบอกเดี๋ยวทางช่อ,องยูทู e พี่น้องวิถีชีวิตคนลาวเขาได้บันทึกให้พี่น้องได้รับชมมันจะอยู่ต้นไม้ตัวหนึ่งเบิงบ่งเบิ่งจะให้เบิง่ง Nè, cho tiếp vô hẳn Xem lại Nè, yeah, vô hẳn tổ nừng Bên tổ bọc cái này Cái bên tổ kia lên bó Bên tổ à, đó anh chị em con โอ๊ยไปแล้วอุย้ยไปแล้วเพื่อได้ยังหูเรื่องราวแม่ยังเนาะช่วยกดติดตามให้อนอาทางช่องยูทูบของข้าพเจ้าด้วยเราจะอัปเดตเรื่องราวของแปลกในชีวิตวิถีชีวิตของคนเฮาในหัวในส่วนวจะเป็นาการหาย่หากินเนะาะฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดซับสไครตให้ข้าพเจ้าด้วย เพราะมันก็อยู่ในป่านเนี่ยแหละเพราะมันนี่มาหาป่าแล้วุัเป็นเอิญเจอมันก็เลยได้ถ่ายเป็นที่ว่าบางเทีพี่น้องจะหัวอ,อยูอ่อยู่ไทยอยู่ลาวแต่จะอยู่ต่างประเทศนาะบางเที่ตางต่างประเทศก็จะมีหลายนี่อยู่น,าน้า่จับดอกจอกอยู่น้มเนี่ยตัวบักใหญ่พี่น้องขาเงือบงาบเงบือบง่าแต่ดอกจอกมา เป็นตาแปก๊กข้าพเจ้ากับบืหัวตัวไหมยังอืมนั่นแหละอยูอ่ประเทศลาวที่อุดมสมบูรณ์แมงมากแหมไม้บางคนน่าจะกินได้แต่ว่าข้าพเจ้าก็บ,บุเคยได้กินจักเทือดอกแมงอันนี้เนะาะครับานที่อบใจพี่น้องที่ว่าเข้าติดตามรับชมในช่องวิธีชีวิตคนลาวเนาะจะอัปเดตเรื่องราวการไปมาการกินอยู่การ อซอกหอยู่ห้ากินเนตแต่ละมือละวันให้พี่น้องได้รับเพิ่งรับสมนเนาะครอบใจขอบพี่น้องครอบใจเด้อครอบใจ